ซึ่งอย่างแรกก่อนที่เราจะมารักษาสิวเราต้องมารู้จักกับสิวก่อน พอเป็นไอเดียให้กับทุกคนได้แล้วใช่ไหมว่า การเลือกยากับการเลือก skincare สำหรับคนที่เป็นสิวเนี่ยควรเลือกยังไง สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีจ้าทุกคนพบกับเราอีกแล้วกับช่อง Extern Bahboh วันนี้เราก็จะมาทำเกี่ยวกับ topic ที่คนยังถามมาแบบเยอะมากๆอยู่นั่นก็คือ topic สิว ซึ่งเราก็เคยทำไปแล้ว แต่อันนั้นจะเป็นรีวิวการรักษาสิวใน EP 1 แล้วก็ EP 2 ซึ่งอันนั้นก็จะมีพวกผลิตภัณฑ์แล้วก็มีความรู้พอกรุบกริบแต่บางคนก็รู้สึกว่ามันยาวไปจับใจความไม่ได้ ดังนั้น จึงเป็นที่มาของคลิปนี้เลยจ้ะ ดูคลิปนี้ก็จะสามารถรักษาสิวได้เองเลย ใครมาดูนะก็จะรู้วิธีหลักการง่ายๆ ที่สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้ เราก็จะพยายามปรับให้ทุกคนแบบเข้าใจง่ายขึ้น เราขอเกริ่นก่อนนะว่าสิวที่เราจะพูดถึงเนี่ย เราคิดว่าถ้าคนเป็นนิดเดียวถึงปานกลางอะไรแบบนี้สามารถรักษาได้เอง แต่ว่าถ้าใครเป็นสิวเยอะมากแบบขั้นซีเวียดูยังไงก็คือมีสิวอักเสบมากกว่า 10 เม็ดอะไรแบบนี้แล้วก็แบบสิวอุดตันเยอะมากแบบทั่วหน้ารักษาเท่าไหร่ก็ไม่หาย อันเนี้ยแนะนำให้ไปพบแพทย์เฉพาะทางด้านผิวหนังจะดีกว่า ซึ่งอย่างแรกก่อนที่เราจะมารักษาสิวเราต้องมารู้จักกับสิวก่อน สิวจริงๆแล้วเนี่ย เราจะขอแบ่งกลุ่มใหญ่ๆเป็น2กลุ่มใหญ่ๆนั่นก็คือสิวอักเสบกับสิวอุดตัน สิวอุดตันดูยังไงสิวอุดตันก็จะเป็นเม็ดเล็กๆจุดๆๆไม่มีอาการปวดบวมแดงร้อน แต่ถ้าสิวอักเสบก็เป็นสิวเม็ดใหญ่ๆที่ปวดบวมแดงร้อนเราก็จะมาดูกันว่าเราควรใช้อะไรในการรักษาบ้าง โดยผลิตภัณฑ์ที่จะใช้ในการรักษาเราขอแบ่งออกเป็น2กลุ่ม นั่นคือกลุ่มที่เป็นยา อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่เป็น skin care ซึ่งคนอาจจะชอบเข้าใจผิดว่าเอ้ยเป็นสิวมันต้องใช้ skin care แล้วก็แบบโถม skin care มาเยอะแยะมากมายแล้วก็ไม่หายสักที เราจะบอกง่ายๆเลยว่าถ้ามองง่ายๆคือสิวอ่ะมันเป็น disease หรือว่ามันเป็นโรคดังนั้น การใช้ยาจะเป็นการรักษาที่ถูกต้องตรงจุดแล้วก็ประหยัดที่สุด เพราะว่าค่ายาคือไม่แพงเลยหลักแบบ100 กว่าบาทไม่ถึงพันอ่ะซื้อหมดยังไงก็ไม่ถึงพันไม่เหมือนการใช้ skin care แต่ว่าการใช้ยาจะเป็นการรักษาที่ตรงจุดมากกว่า เรามาดูกันเถอะว่ายาที่เราควรใช้หรือว่ายาที่ใช้สำหรับสิวมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยแบบที่ทุกคนรู้กันก็คือ Benzac Benzac คือชื่อทางการค้านะ แต่ถ้าชื่อจริงๆก็คือ benzoyl peroxide ซึ่งตัวนี้มันทำหน้าที่อะไรหลักๆแล้วตัว Benzac หรือว่า benzoyl peroxide เนี่ยมันช่วยในเรื่องฆ่าเชื้อแบคทีเรีย เพราะว่าตัวมันจะปล่อยแบบออกซิเจนอะไรแบบนี้เป็น H2O2 อ่ะ มันจะไปทำให้ฆ่าน้องแบคทีเรียก็ตาย แล้วก็อีกฤทธิ์หนึ่งที่มันมีแต่ก็ไม่ได้เด่นอะไรมาก นั่นก็คือตัวนี้มันจะช่วย keratolytic หรือว่าย่อยผิวหนังหรือว่าขี้ไคลที่มันตายไปแล้วออกจากใบหน้าทำให้ลดการอุดตันได้ แต่หลักๆของตัว Benzac อ่ะคือช่วยเพิ่มการฆ่าเชื้อพวกแบคทีเรียทำให้น้องแบคทีเรียตายไป คนที่จะใช้ Benzac อย่างแรกเลยต้องมีสิวอักเสบไม่ก็สิวอุดตัน แล้วก็การใช้ Benzac ที่ถูกต้องเนี่ยใช้แค่ 5-10 นาที พอกไว้ก่อนอาบน้ำก่อนล้างหน้า ซึ่งระยะเวลาไม่ต้องมากกว่านี้เพราะมากกว่านี้ไม่ได้ประโยชน์อะไรมากขึ้น แต่ผลที่พวกเธอจะได้ก็คือหน้าแห้งระคายเคืองหน้าลอกนั่นเอง ดังนั้น 5-10 นาทีพอ น้อยแต่มากเข้าใจไหมไม่ต้องเยอะ 5-10 นาทีพอฟังไว้นะทุกคนแล้วนอกจากนั้นเนี่ย การใช้ Benzac เนี่ยมันก็ควรใช้ร่วมกับอีกตัวหนึ่งเป็นตัวที่ 2 ที่เราจะพูดเป็นยายอดฮิตเลย อ๋อ ยังไม่หมดเราขอพูดอีกนิดนึงว่าตัว Benzac เนี่ยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ถึงจะพอดีสำหรับคนที่เริ่มใช้ใหม่อ่ะควรจะเริ่มที่ 2.5% ก่อน เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ที่มันแตกต่างกันหรือเปอร์เซ็นต์ที่มากมันให้ประสิทธิภาพไม่ค่อยต่างกันมากนัก ดังนั้นมือใหม่ที่เริ่มสตาร์ทรักษาสิวจริงๆเนี่ยใช้แค่ 2.5 พอไม่ต้องไปแบบโอ้ไปใช้ 5% เด้อผลมันแบบไม่แตกต่างกัน ดังนั้นเนี่ยก็ใช้ 2.5% แล้วบางคนเนี่ยก็มาบอกว่าเอ้ยใช้ 2.5% เราไม่รู้สึกอะไร เอ้ยมันก็ดีเราไหมใช้ Benzac ไม่รู้สึกอะไรอ่ะ ถ้ารู้สึกอ่ะก็แสดงว่าระคายเคืองดังนั้นอ่ะใช้เราไม่รู้สึกอะไรเนี่ยก็ถือว่าเป็นข้อดี ไม่ต้องกังวลใช้ไปเลย ผลมันอ่ะจะไม่ได้แบบเร็วนะ เพราะว่าการรักษาสิวอ่ะมันไม่ได้รักษาภายในแบบ 1-2 วันอยู่แล้ว มันเป็นการรักษาในระยะยาว ไม่ว่า ยาจะดีขนาดไหน หรือว่า skin care จะดีขนาดไหน มันก็ต้องใช้ระยะเวลายาวในการรักษา อ่ะจบไปสำหรับตัวแรก Benzac เหมาะสำหรับคนทั้งเป็นสิวอุดตันแล้วก็สิวอักเสบ ต่อมา Clinda M Clinda Gel มันก็คือคลินดาไมซิน ตัวนี้มันก็จะเป็น antibiotic หรือว่ายาฆ่าเชื้อแบคทีเรียมีฤทธิ์แค่ฆ่าเชื้อแบคทีเรียเท่านั้น ซึ่งตัวคลินดาไมซินเนี่ยมีทั้งรูปแบบเป็นโลชั่น เป็นเจล หรือว่าเป็นน้ำ ซึ่งใช้ได้หมดอันเนี้ยแล้วแต่ความชอบแล้วแต่สิ่งที่ตัวเองชอบ แล้วก็เวลาใช้คลินดาไมซินหรือว่า Clinda M เดี๋ยวขอพูดชื่อกันค่ะเพื่อเข้าใจง่าย Clinda M เนี่ยแต้มเฉพาะบริเวณที่มีสิวอักเสบเท่านั้น เพราะว่าไปแต้มบริเวณอื่นมันก็ไม่ได้ช่วยอะไร เพราะว่ามันช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ดังนั้นถ้าแบบไปทาบริเวณผิวหนังที่ปกติอ่ะมันอาจจะไปฆ่าพวกแบบ normal flora หรือว่าเชื้อแบคทีเรียประจำถิ่นที่มีประโยชน์ต่อเราได้ ดังนั้นก็แต้มเฉพาะตรงที่มีสิวอักเสบเท่านั้น แล้วก็ไม่ควรใช้ตัว Clinda M เดี่ยวๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะเสี่ยงต่อการดื้อยา ยาฆ่าเชื้อถ้าใช้เดี่ยวๆ หรือว่าใช้นานๆ จะทำให้เกิดการดื้อยาได้หมด เพราะว่าน้องแบคทีเรียไง เก่งไงทุกคน ดังนั้นก็ เขาก็มาพยายามปรับตัวเพื่อต่อสู้กับเรา ดังนั้นก็อย่าใช้อย่างเดียว เราแนะนำว่าควรใช้ Benzac คู่กับคลินด้า อันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นสิ่งที่ควรใช้คู่กัน ซึ่งคลินด้าเหมาะสำหรับคนที่มีสิวอักเสบ ต่อมาสิ่งที่เราจะพูดถึงก็คือตัว antibiotic อื่นๆ ไม่ได้ว่าจะเป็นแบบ metronidazole หรือว่าอะไรแบบนี้มันก็มีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียเหมือนกัน ดังนั้นไม่ต้องใช้ซ้ำนะ ถ้าใช้ metronidazole แล้วก็ไม่ต้องใช้ clinda หรือว่าถ้าใช้ clinda ก็ไม่ต้องใช้ metronidazole อันนี้มันจะเป็นการใช้ที่ซ้ำซ้อนไป ต่อมาสิ่งที่เราจะพูดถึงนั่นก็คือตัว retin A หรือว่าตัว tretinoin ซึ่งเป็นวิตามิน A ซึ่งตัวนี้เป็นอะไรที่อันตรายมาก ถ้าใครจะใช้เนี่ยก็ควรปรึกษาแพทย์หรือว่าเภสัชก่อนไม่ควรซื้อไปใช้เอง เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าใครมี plan จะมีลูกหรือว่ากำลังตั้งครรภ์อยู่ไม่ควรใช้ เพราะว่าการใช้พวกวิตามิน A มันจะทำให้เกิดอันตรายต่อเด็กได้ เข้าใจไหม แล้วก็วิธีการใช้เนี่ยมันค่อนข้างละเอียดอ่อน ดังนั้น ถ้าจะใช้เราต้องมีสติ เราต้องรู้วิธีการใช้ก่อนเริ่มใช้ ตัววิตามิน A เราก็ได้พูดไปแล้วเนาะว่าตัวเขาเนี่ยช่วยหลายอย่างมาก ก็คือตัววิตามิน A ช่วยทั้งสิวอุดตันแล้วก็สิวอักเสบ ดังนั้นใครที่มีสิวอุดตันแล้วก็สิวอักเสบก็สามารถใช้วิตามิน A ได้ ซึ่งการใช้ Benzac Clinda สามารถใช้ร่วมกับวิตามิน A ได้พวก tretinoin หรือว่า retin A นั่นเอง แล้วก็พวก tretinoin หรือว่าวิตามิน A เนี่ยหลักๆ แล้วมันทำหน้าที่ 1 ก็คือลดการสร้างของต่อมไขมันทำให้หน้ามันลดลง เมื่อไขมันสร้างลดลงสิวอุดตันก็ลดลง แล้วมันยังช่วยเขาเรียกว่าอะไรอะยับยั้งไม่ให้มีการสร้าง เซลล์ผิวที่มากเกินไป ดังนั้นก็จะเสี่ยงต่อการอุดตันน้อยลง แล้วต่อจากนั้นก็คือมันช่วยลดการอักเสบได้ด้วย ดังนั้นก็สิวอักเสบก็ลดลง เห็นไหมว่ามันช่วยทั้งสิวอุดตันแล้วก็สิวอักเสบ มันจึงเป็นที่นิยมแล้วก็ได้ผลดีเกี่ยวกับการรักษาสิว แต่ว่าผลข้างเคียงก็เยอะตามมา เพราะว่าการใช้ tretinoin เนี่ยถ้าใช้ผิดหรือว่าใช้ไม่ดีมันก็จะทำให้เกิดผลข้างเคียงได้ง่ายมาก ไม่ว่าจะเป็นหน้าแดงหน้าลอกเขาเรียกว่าอะไรอะหน้าแสบร้อนอะไรแบบนี้ก็สามารถทำให้เกิดการแบบระคายเคืองได้ง่ายมาก ดังนั้นถ้าใครจะใช้เนี่ยก็ควรใช้ปริมาณนิดเดียวปริมาณเท่าแบบเมล็ดถั่วเหลืองแบบน้อยๆเลย แล้วก็ทาบริเวณที่มีสิวอักเสบแล้วก็สิวอุดตัน ควรใช้ตอนกลางคืน เพราะว่าการที่มีแสงไฟไม่ว่าจะเป็นจากดวงอาทิตย์หรือว่าจากหลอดไฟต่างๆเนี่ยมันจะทำให้ประสิทธิภาพของวิตามิน A ต่ำลง หรือว่าเราทาไปก็อาจจะไม่ได้ผลดังนั้นเนี่ยควรใช้ก่อนนอนอ่ะเดี๋ยวเราพูดไป 3 ตัวแล้วเราจะมาสรุปกันนะ 3 ตัวหลักๆ ตัวแรกเลย Benzac สิวอักเสบสิวอุดตันใช้ได้ ต่อมา Clinda สิวอักเสบอย่างเดียว คนที่เป็นสิวอักเสบแบบไม่ต้องเยอะมาก เราแนะนำใช้แค่ Benzac กับ Clinda พอ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าสิวมันหายดีขึ้นแล้วก็ลด Clinda แล้วก็เหลือ Benzac ไว้ แล้วก็ค่อยๆลด Benzac แล้วก็สามารถหยุดใช้ยาได้ ถ้าใครแบบมีสิวอุดตันเยอะแล้วก็สิวอักเสบเยอะ ก็สามารถใช้แบบเป็น triple หรือว่า 3 ตัวได้ นั่นก็คือตัว Benzac Clinda แล้วก็ตัว tretinoin ก็คือวิตามิน A นั่นเองก็สามารถใช้ร่วมกันได้ แต่ว่ามันก็จะทำให้เกิดความเสี่ยงในการระคายเคืองได้มากขึ้นเช่นกัน ดังนั้น จะใช้อ่ะต้องใช้ในปริมาณที่เหมาะสม แล้วก็ห้ามใช้เกินนี้ เพราะว่าถ้าใช้เกินหรือว่าแบบพอก Benzac ไว้นานมันไม่ได้ทำให้เกิดผลดีเลย มันจะทำให้เกิดผลเสียมากขึ้น อีกตัวหนึ่งที่เป็นที่นิยมก็คือตัว adapalene ตัว adapalene หรือว่าชื่อการค้าก็คือตัว Differin ตัว Differin เนี่ยมันก็คืออนุพันธ์ของวิตามิน A ก็คือเป็นตัวที่ถูกพัฒนามาจาก tretinoin เพื่อที่ลดผลข้างเคียงของตัว tretinoin ดังนั้นเนี่ยถ้าใครใช้ตัว retin A หรือว่า tretinoin แล้วรู้สึกว่ามันระคายเคืองเกินไป ใช้แล้วแบบหน้าลอกหน้าแห้ง เราก็แนะนำให้มาใช้ตัวนี้ได้ในแง่ของการรักษาสิว เพราะ adapalene เนี่ยมันสามารถช่วยลดสิวอักเสบได้ สิวอุดตันได้ แล้วก็ผลข้างเคียงน้อยกว่าตัว tretinoin แล้วก็ไม่ต้องใช้ซ้ำนะ ถ้าใครใช้ retin A หรือว่า tretinoin แล้วไม่ต้องมาใช้ adapalene ร่วมกัน เพราะว่ามันคือตัวเดียวกันออกฤทธิ์เหมือนกัน ดังนั้น เลือกตัวใดตัวหนึ่งแต่เราแนะนำว่าถ้าหน้าใครระคายเคืองมากก็อาจจะ ไม่ใช้ตัว tretinoin มาใช้ตัว adapalene แทนก็จะดีกว่า ตัวต่อมาที่เป็นการพูดถึงกันแล้วก็เป็นที่นิยมกันก็คือตัว Epiduo Epiduo คืออะไร Epiduo เนี่ยมันคือส่วนผสมระหว่าง 2 อย่างนั่นก็คือตัว adapalene กับตัว Benzac ดังนั้นถ้าใครใช้ตัว Epiduo ก็ไม่ต้องไปใช้ Benzac อีกนะ เพราะว่าตัว Epiduo อ่ะเขามี Benzac อยู่แล้ว อย่าใช้ซ้ำพวกเธอมันจะทำให้เกิดหน้าระคายเคือง ถ้าใครใช้ Epiduo อ่ะก็อาจจะใช้ร่วมกับแบบ Clinda ก็ได้ เพราะว่าตัว Epiduo มันก็มีทางตัว adapalene แล้วก็ตัว Benzac แล้วก็ใช้ Clinda มาช่วยลดการอักเสบได้อีกอะไรประมาณนี้3ตัวที่แบบต้องเลือกนะ ตัว tretinoin adapalene แล้วก็ Epiduo ทั้ง 3 ตัวนี้คือวิตามิน A เหมือนกัน ซึ่งตัว tretinoin เนี่ยราคาถูกสุด แต่ว่าผลข้างเคียงเยอะสุด แต่อีก 2 ตัวนี้ก็คือราคาก็จะแพงขึ้นมาหน่อย แต่ว่าผลข้างเคียงก็จะถูกลดลงมา ดังนั้นเนี่ยถ้าใครจะใช้วิตามิน A เราแนะนำว่าถ้าหน้าระคายเคืองมากก็ควรจะใช้เป็น adapalene ไม่ก็ Epiduo แต่ถ้าใครแบบหน้าแบบไม่ค่อยระคายเคืองก็สามารถใช้ tretinoin ได้ ตัววิตามิน A เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่มีสิวอุดตันแล้วก็สิวอักเสบด้วยกัน เพราะว่ามันช่วยได้ทั้งคู่ ตัวต่อมาตัวที่ 4 เลยนั่นก็คือตัว Skinoren หรือว่า azelaic acid ใช่ตัว azelaic acid เนี่ยตัว Skinoren เขาจะมี 20% ซึ่งตัว azelaic acid เนี่ยมันช่วยได้หลายอย่างมาก ก็คือมันช่วยได้ทั้งสิวอุดตันแล้วก็สิวอักเสบ เพราะว่ามันเนี่ยลดการสร้างของไขมันจากต่อมไขมัน แล้วมันยังช่วยฆ่าเชื้อพวก P acne C acne อ๋อเขาเปลี่ยนชื่อแล้วนะ เขาเปลี่ยนจาก P acne เป็น C acne แล้วก็แบบพวก Staph aureus เชื้อแบคทีเรียที่อยู่บนผิวหนัง แล้วก็ก่อให้เกิดสิวได้ ดังนั้นเนี่ยตัว Skinoren หรือว่า 20% azelaic acid เนี่ยมันช่วยได้ทั้งสิวอุดตันแล้วก็สิวอักเสบ แต่ว่าวิธีการใช้เหมือนกันเลยด้วยความที่มันเป็นกรดที่เข้มข้นมาก ดังนั้นการใช้ตัว Skinoren เนี่ยเราควรทาน้อยๆ ไม่ควรทาเยอะเพราะยิ่งทาเยอะจะทำให้เกิดหน้าระคายเคือง แล้วก็สำหรับใครที่เป็นมือใหม่ในการทาก็อาจจะทาตอนกลางคืนปริมาณน้อยวันเว้นวันก่อนก็ได้พอทาวันเว้นวันแล้วรู้สึกว่ามันไม่เกิดการระคายเคืองก็สามารถทาได้ทุกวันตอนกลางคืน แต่ว่าเราเน้นนะว่าปริมาณน้อย คนก็จะถามอีกว่าอ้าวทากลุ่มพวกแบบวิตามิน A คู่กับตัว Skinoren ได้ไหม อันนี้เราไม่แนะนำเพราะว่าการทาพวกนี้2ตัวไม่ว่าจะเป็นพวกกลุ่มวิตามิน A หรือว่า Skinoren ร่วมกันเนี่ยมันจะทำให้เกิดการระคายเคืองมากเกินไป เราควร เลือกสักอย่าง ถ้าใครใช้กลุ่มวิตามิน A แล้วก็ใช้วิตามิน A ไม่ต้องใช้ตัว azelaic acid แต่ถ้าใครใช้ azelaic acid แล้วก็อาจจะหลีกเลี่ยงการใช้วิตามิน A ไปเพราะว่าถ้าใช้ร่วมกันมันจะยิ่งทำให้เกิดการระคายเคืองได้มากยิ่งขึ้นนะจ๊ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าใครอยากใช้วิตามิน A เราขอย้ำอีกอย่างหนึ่งนะ ต้องแบบอย่าซื้อมาใช้เอง ต้องไปแบบปรึกษาเภสัชไม่ก็ปรึกษาแพทย์ก่อนใช้ เพราะว่ามันค่อนข้างอันตราย อันนี้ฟังไว้ก็แบบเป็นความรู้มาประยุกต์ใช้ แต่ว่าเวลาไปซื้อก็แนะนำให้ไปถามอีกรอบนะ เพราะว่ามันเป็นอันตรายจริงๆ อันนี้เป็นห่วงมาก พวกเธออย่าคิดนะว่าแบบยิ่งทาเยอะยิ่งได้ประสิทธิภาพเยอะ ด้วยความที่มันเป็นยา เรายิ่งทาเยอะ มันก็จะยิ่งทำให้เกิดผลข้างเคียงเยอะ แล้วหน้าเราแทนที่จะหายจากสิวก็คือยิ่งแหกมากขึ้น ส่วนยากินอ่ะเราแนะนำว่าเราจะไม่แนะนำในคลิปนะ เพราะว่ามันค่อนข้างอันตรายแบบอันตรายมากเลย พวกกลุ่มวิตามิน A ก็ตามหรือว่าการกิน antibiotic ต่างๆ มันก็ก่อให้เกิดผลข้างเคียงได้ ถ้าใครจะกินก็คือควรพบแพทย์เฉพาะทางด้านผิวหนังก่อนกินนะ เพราะว่าอย่าไปซื้อกินเองมันอันตราย ยิ่งตัวแบบวิตามิน A ตัวแอคโนตินแบบนี้ยิ่งอันตราย ไม่ว่าจะเป็นแบบโอ้โหทำให้เด็กในท้องพิการ ทำให้ตับพังอะไรแบบนี้แล้วก็โอ้อันตรายเยอะมากดังนั้นเนี่ยก็ควรพบแพทย์นะจ๊ะห้ามซื้อกินเองนะจ๊ะไม่ได้อย่าทำยาเนี่ยเป็นการรักษาหลักของสิวต่อมาจะเป็น skin care สำหรับคนที่ไม่ได้เป็นอะไรมาก หรือว่าอาจจะใช้ไปส่งเสริมกลุ่มยา ซึ่งตัวที่มันช่วยสิวได้เนี่ยตัวแรกเลยก็คือตัว AHA กับ BHA แบบที่เราพูดไปเราจะพูดถึง AHA ก่อน AHA เนี่ยมันช่วยผลัดเซลล์ผิว ช่วยทำให้เซลล์ผิวที่มันตายแล้วมันหลุดออกไปดังนั้นเนี่ยมันจึงช่วยลดสิวอุดตันได้ AHA ที่เราพูดถึงเนี่ยไม่ว่าจะเป็น glycolic acid lactic acid citric acid อะไรแบบนี้ก็เป็น AHA หมดเลย ซึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ควรใช้ก็คือใช้ 5-10%พอ ต่อมาตัว BHA เนี่ยมันก็คือตัวพวก salicylic acid เปอร์เซ็นต์ที่มันลดการอักเสบได้เนี่ยก็คือ 2%ก็คือตัว BHA มันช่วยได้ทั้งสิวอุดตันแล้วก็สิวอักเสบ แล้วก็เราสามารถใช้ AHA หรือว่า BHA เนี่ยร่วมกับวิตามิน A ได้เลยนะ มันจะช่วยส่งเสริมฤทธิ์ของกันและกันในการรักษาสิวทำให้ผลลัพธ์ในการรักษาสิวดีขึ้น แต่ว่าถ้าใช้ร่วมกันเนี่ยก็จะเสี่ยงต่อการระคายเคืองตามมาด้วยเช่นกัน ดังนั้นเนี่ยถ้าใครใช้แล้วระคายเคืองก็หยุด แต่ถ้าใครใช้เรารู้สึกว่าไม่ระคายเคืองก็สามารถใช้ร่วมกันได้ เพราะว่ามันจะช่วยส่งเสริมผลลัพธ์ซึ่งกันและกัน แต่ว่าควรทาห่างกันหน่อยเพราะว่าตัว AHA กับ BHA เนี่ยเป็นกรดตัว retinoic acid หรือว่าพวกวิตามิน A เนี่ยมันค่อนข้างเป็นกลางถึงด่าง ดังนั้นเนี่ยควรเว้นระยะห่างกันเพื่อให้ผิวหนังปรับ pH ให้แบบปกติ ไม่ใช่สิ เพื่อให้ผิวหนังปรับ pH ให้ปกติ เดี๋ยวจะหาว่าสำเนียงไม่ได้ และอีกตัวก็คือที่ช่วยได้ก็คือ skincare ที่มีส่วนผสมของ zinc zinc เนี่ยก็จะช่วยลดการอักเสบได้ ก็ควรจะหา skincare ที่มีส่วนผสมของ zinc มาใช้ด้วยถ้าใครที่มีสิวนะจ๊ะแล้วก็อยากใช้ skincare ที่มันส่งเสริมกับยา และอีกตัวที่สำคัญมากเลยแล้วเรารู้สึกว่ามันส่งผลดีมาก นั่นคือตัว niacinamide 5% niacinamide เนี่ยมันจะช่วยลดการอักเสบได้ก็คือช่วยลดการอักเสบของสิว และนอกจากนั้นการใช้ niacinamide ร่วมกับวิตามิน A เนี่ยก็จะช่วยส่งเสริมฤทธิ์ซึ่งกันและกันเพราะว่าตัว niacinamide เนี่ยมันจะไปช่วยแบบลดผลข้างเคียงของการใช้วิตามิน A ดังนั้นการใช้ niacinamide กับวิตามิน A ร่วมกันก็จะส่งผลประสิทธิภาพในการรักษาสิวให้ดีขึ้น แล้วก็พวกอื่นๆที่สามารถเอามาช่วยในการรักษาสิวได้ก็คือพวกซัลเฟอร์ พวกซัลเฟอร์เนี่ยมันจะอยู่ใน skincare ไม่ว่าจะเป็นเจลแต้มสิวอะไรแบบนี้ตัวซัลเฟอร์เองเนี่ยก็ช่วยได้ทั้งสิวอุดตันแล้วก็สิวอักเสบ ต่อมาพวกแบบส่วนผสมที่มันช่วยได้อีกก็เป็นแบบพวก tea tree oil tea tree oil เนี่ยมันก็จะช่วยลดการอักเสบได้น่าจะประมาณ 4% มั้ง tea tree oil ก็เจอได้ในพวกแบบพวกมาร์คหรือว่าในผสมใน skincare ต่างๆ skincare พวกนี้ก็จะช่วยลดการอักเสบได้ สรุปเลยนะ การใช้ skincare เนี่ยก็คือถ้าสมมติเราใช้ยาแล้ว skincare เราก็ควรใช้อะไรที่มันไม่เยอะ เพราะว่าเวลาเราเป็นสิวอะ skin care ที่เราควรใช้อะก็คือเราควรใช้น้อยแต่มาก เพราะว่ายิ่งการใช้ skin care เยอะๆอะมันจะช่วยทำให้แบบมันจะส่งผลให้เกิดการอุดตันมากขึ้นดังนั้นสิวที่เป็นอยู่ก็จะแย่ลงดังนั้นก็ใช้แต่น้อย แต่สิ่งหนึ่งที่ควรมีก็คือแบบ skin care ที่ช่วยลดการอักเสบตัวหนึ่งร่วมกับมอยเจอไรเซอร์อีกตัวหนึ่งเพราะว่าเวลาเราใช้พวกรักษาสิวอะมันจะทำให้เกิดหน้าแห้งดังนั้นมอยเจอไรเซอร์หรือว่า skin care ที่เสริม skin barrier ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ สรุปอีกรอบ ยามอยเจอไรเซอร์แล้วก็ anti inflammation สักตัวหนึ่งอะไรแบบนี้ถ้าสมมุติง่ายๆ ถ้าสมมติว่าช่วงที่เราเป็นสิวสิ่งที่เราใช้เลยก็คือ ถ้าสมมติว่าเรามีสิวอักเสบแล้วก็อุดตันค่อนข้างเยอะหน่อยแบบหน้าแพ้นู่นนี่มาเราสิ่งที่เราจะใช้นะ นั่นก็คือตัว Benzac Clinda แล้วก็ adapalene อันนี้เป็นยาที่เราเลือกใช้ส่วน skincare ที่เราเลือกใช้เราก็อาจจะใช้เป็นพวกแบบ พวกมอยเจอไรเซอร์ที่เสริม skin barrier แล้วก็ตัว niacinamide อีกตัวหนึ่งแล้วก็อาจจะมี skin care ที่มีส่วนผสมของ AHA BHA อีกตัวหนึ่งอะไรประมาณนี้ก็คือเราไม่ค่อยใช้เยอะในช่วงที่เป็นสิว ดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นพอเป็นไอเดียให้กับทุกคนได้แล้วใช่ไหมว่า การเลือกยากับการเลือก skin care สำหรับคนที่เป็นสิวเนี่ยควรเลือกยังไง สุดท้ายเนี่ยก็ การเป็นสิวอ่ะมันหายได้แน่นอน แค่เราต้องใจเย็นๆ เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ถูกต้องหรือว่าอันไหนไม่เข้าใจก็ควรไปถามเภสัชหรือว่าแพทย์ก่อนทำการรักษา และก็ที่สำคัญที่ลืมไม่ได้เลยก็คือเวลาเป็นสิวการล้างหน้าคือสิ่งที่สำคัญที่สุด เราต้องล้างหน้าให้สะอาด ถ้าเราล้างหน้าไม่สะอาดการรักษาสิวก็จะไม่ดีขึ้นเลย เพราะว่ายิ่งทาไปก็ยิ่งอุดตัน ล้างหน้าไม่สะอาดก็อุดตันแล้วสิวก็แหกขึ้นอีกดังนั้นเนี่ยก็ใส่ใจกับการล้างหน้าร่วมด้วย เราก็มาสอนวิธีการเลือกยาให้เหมาะกับปัญหาสิว แล้วก็ skincare ที่เหมาะกับการรักษาสิวแล้วสำหรับวันนี้ก็ถ้าใครคิดว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้ว ใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็เมนมาใต้คลิป หรือว่ามีคำถามสงสัยอะไรเพิ่มเติมในคลิปนี้ก็เมนมาใต้คลิปได้ ถ้าเราว่างเราจะพยายามตอบให้ได้ทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย